กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน สวัสดียามเช้าวันอังคารที่ 18 พฤษภาคม 2564 เช้านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คอมเมนต์เยอะๆนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะ ต่อไปเนาะ วันนี้เจอกัน ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เรามาเริ่มการคำนวณแรกกันเลยค่ะสำหรับราวสตาร์ประจำวันที่ 17 นะคะ ผลออก 6 7 7 ล่างออก 18 ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ 6 มาเจาะไม่เข้าต้องขออภัย วิ่งรูทยินดีด้วยค่ะวันที่ 18 กันต่อนะคะ 18 พฤษภาคม 2564 นะ ราวสตาร์เด่น 3 ลอง 4 ไม่หลุดเฟรมเนาะอ่ะ เน้น 32 38 37 ลอง 43 45 46 ค่ะ กัน 35 49 932 238 437 จ้ะ แคปไปหรือยังจ๊ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะ ชอบแนวทางแบบนี้แคปไว้ได้เลยค่ะ ตามต่อนะสำหรับแนวทางวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ราวจำปาสักผลออก 2 4 9 ล่างออก 11 นะคะ ซึ่งเมื่อวานหลุดเหมือนกันนะ หลุดนะจ๊ะ หลุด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 นะ แต่ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งนะ วิ่งไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนได้ถอนแน่นอนนะลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันนี้ วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ลาวจำปาสักเดือน 3 ลอง 4 เน้น 32 นะ 37 30 ลอง 43 45 47 กัน 46 38 832 037 946 ค่ะ อ่ะ แคปไว้เนาะ แคปไว้ได้เลยนะ วันนี้อาจจะแบบมองหน้ากันไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ หรือมองหน้ากันแล้วก็เปลี่ยนแนวทางให้พี่ๆนะ รับชมจะได้มีความบันเทิงหน่อยวิบวับวิบวับนะ อ่ะ ต่อกันเลยค่ะ สำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานออก 060 เล่า 99 ค่ะ เมื่อวานฮานอยหลุดนะฮานอยพิเศษค่ะ เพราะว่า ออกเบิ้ลนะ ช่วงนี้เบิ้ลบ่อย เบิ้ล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 นะคะช่วงนี้วนมาเบิ้ลนะ ก็เลยไม่เข้านะแต่ไม่เป็นไรนะ วันนี้เรารุ้นกันต่อสำหรับฮานอยพิเศษแคปไปเลยจ้ะ สำหรับฮานอยพิเศษประจำวันที่18พฤษภาคม2564เด่น5รอง6เน้น54 59 57รอง65 64 67กัน69 50 654 659 657ต่อจ้ะเรายังมีอะไรที่เราเข้านะไม่ใช่เราหลุดหมดเลยนะ สำหรับเมื่อวานออก6 2 6ล่างออก5 4ซึ่งวิ่งเข้ารูทนะคะ รูท4มานะ รองนะคะวิ่งรูท4มาแล้วก็เจาะกันไปเลยนะตัวรอง4 5ตัวแรกนะคะยินดีด้วยสำหรับสายวิ่งสายรูทและสายเจาะ4 5ตามต่อวันนี้เลยค่ะสำหรับฮานอยพิเศษประจำวันที่18พฤษภาคม2564นะฮานอยแคปไว้เลยจ้ะ เด่น0รอง9เน้น01 09 08รอง94 91 98กัน07 95 809 901 695ค่ะ ดูง่ายๆนะคะสำหรับคนทำงานก็ดูได้นะคะสำหรับคนที่รีบร้อนก็ดูได้นะคะดูเลยนะคะชอบแบบไหนดูกันไปนะจ๊ะ วันนี้ไปเร็วหน่อยนะเพราะว่ามีภารกิจที่ต้องทำต้องรีบมาพูดแล้วก็มาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะสำหรับตามต่อนะ ฮานอย VP ออก852 856ล่างออก25นะ เลข2กับเลข5มองกลับหลังเหมือนกันเลยนะสำหรับฮานอย VP เมื่อวานหลุดนะแต่เรามาจะสรุปผลให้ว่ามีอะไรเข้าบ้างนะแต่ที่รู้นะหลายๆท่านก็ตามฮานอยกันอยู่นะ VIP เพิ่งหลุดนะคะไม่เป็นไรวันนี้ต้องมานะเมื่อวานหลุดวันนี้ต้องมาเชื่อหนูนะไม่เคยทำผิดหวังอยู่แล้วสำหรับฮานอย VIP ประจำวันที่18พฤษภาคม2564นะ แคปไปเลยจ้ะ เด่น7รอง8เน้น70 73 76รอง87 82 89กัน83 72 276 573 679ใช่ไหมคะอ๋อ976 จบไปแล้วเนาะ สำหรับแนวทางของเรา 5 แนวทาง รับชมเป็นไงบ้าง ถ้าชอบแนวทางใหม่ๆนะ หรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็ที่สำคัญไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางแฟนเพจนะคะ จะมีแนวทางต่างประเทศท่านผู้ชมรับชม หรือว่าแนวทางหุ้นไทยนะคะปนตรงนะคะ หรือว่านิเคอินะคะ ใครชอบแบบไหนบอกเลยนะ เดี๋ยวจะไปลงแนวทางให้นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปไหนมาไหนนะ เรายังไม่ได้วัคซีนนะ เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ เว้นระยะห่างกินร้อนช้อนกลางที่สำคัญล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองด้วยนะคะ ร่างกายไม่เจ็บป่วยนะคะ เราจะได้ไปทำงานนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ